สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำชุดโต๊ะอาหารหินอ่อนค่ะ ที่สวยหรูดูดีสุดๆนะคะ กับโต๊ะอาหารรุ่นโอโซนค่ะ แล้วก็เก้าอี้รุ่นพอชจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโดยที่ใครอยากจะแต่งบ้านนะคะ โดยมีชุดโต๊ะอาหารสวยหรูโดดเด่น ต้องรุ่นนี้เลยชุดโต๊ะอาหารรุ่นโอโซน กับเก้าอี้รุ่นพอชโดยตัวโต๊ะนะคะจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนค่ะ ส่วนตัวหน้าโต๊ะนะคะจะเป็น top กระจกนิรภัยนะคะ สีดำที่มีความหนาถึง สิบ มิลด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของขอบโต๊ะนะคะ หรือว่าตรงมุมเนี่ยก็รับมนนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะและในส่วนของขาโต๊ะนะคะทำจากไม้ยางพาราวีเนียร์ค่ะ ตกแต่งขาโต๊ะสไตล์แบบ cozy นะคะ ที่สวยแล้วก็โดดเด่นมากๆเลย ส่วนเก้าอี้นี่เรียกว่าไฮไลท์เลยนะคะ จะมีเก้าอี้ให้ทั้งหมด หก ตัวในชุดนะคะ มีขนาดของเก้าอี้คือหน้ากว้างอยู่ที่ หกสิบสอง เซน ความลึกอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซน และความสูงนะคะ ตั้งแต่พื้นถึงพนักพิงด้านบนอยู่ที่ เก้าสิบห้า เซนค่ะ ในตัววัสดุของเก้าอี้นะคะ เบาะเนี่ยหุ้มด้วยผ้าสีเทานะคะ เดินขอบสีดำรอบตัว ส่วนด้านหลังนะคะ ตกแต่งด้วยหัวสิงพร้อมกับห่วงจับค่ะ ที่เป็นสี rose gold หรูหราดูดีสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ขาโต๊ะนะคะ เป็นเหล็กพ่นสี rose gold นั่งสบายแถมสวยดูดีสุดๆ และยังแข็งแรงด้วยค่ะโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สวยหรูดูดีมีสไตล์ แต่มาในราคาเพียง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ เรียกได้ว่าต้องรีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ เพราะว่าสวยหรูดูดีแบบนี้แต่มาในราคาไม่แพงนะคะ จับต้องได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องไปนำเข้า ไม่ต้องไป pre-order ที่รอนานๆ เพราะว่าสินค้าเป็นสินค้าที่คนไทยผลิตเองนะคะ เรียกได้ว่าวัสดุอย่างดีนะคะ แล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอน ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะ ได้ที่ไลน์ขึ้นต้นอยู่นี้นะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของน้องแอดมินที่ขึ้นอยู่นี้ แล้วก็มีทางเพจของร้านด้วยค่ะ ร้านของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ ไม่ได้มีวันหยุดนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ นะคะ แถวพระรามสามกรุงเทพมหานครนะคะ หรือสามารถเอาชื่อร้านเนี่ยไป search ใน Google ได้เลย ก็ขึ้นที่อยู่ของทางร้านที่ลูกค้าสามารถเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ และร้านของเรานะคะ ก็ยังมีบริการจัดส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีในส่วนของค่าจัดส่งนะคะ ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยค่าจัดส่งจะไม่เท่ากันนะคะ ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินได้ค่ะว่าบริการพื้นที่ที่อยากให้ไปจัดส่งเนี่ยมีค่าจัดส่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยน้องแอดมินยินดีให้บริการค่ะ ยังไงวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วนะคะ ใครชอบชุดโต๊ะอาหารหินอ่อนสวยๆแบบนี้หินแท้นะคะ ดูดีสุดๆในราคาย่อมเยาก็ทักแชทเข้ามาได้ หรืออยากเห็นสินค้าเพิ่มเติมอยากดูโปรโมชั่นราคาพิเศษยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ของร้านด้วยนะ จะได้ไม่พลาด furniture ใหม่ๆ สวยๆ ราคาดีๆ ค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย